ความคิด คุณถูกสร้างมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระและประสบความสำเร็จ ถ้าชีวิตคุณไม่ได้เป็นแบบนั้น แสดงว่าคุณปิดกั้นตัวเองด้วยความคิดของคุณ ความคิดของคุณเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก คุณใช้เพื่อสร้างความสุขและการประสบความสำเร็จหรือความเจ็บป่วยและความยากจน คุณเป็นคนเลือกเอง หากชีวิตของคุณไม่ได้ดูเหมือนสิ่งที่คุณฝันถึง แสดงว่าคุณมีความคิดที่ขัดกับตัวคุณ ความคิดของคุณสร้างชีวิตของคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตให้เปลี่ยนความคิดของคุณก่อน คุณสามารถเลือกความคิดของคุณ ไม่มีใครในโลกนี้สามารถนำความคิดของคุณมาใส่ในหัวของคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุณ จิตใจของคุณเป็นของคุณ เห็นหน้าที่ของคุณที่จะควบคุมความคิดของคุณ คุณเป็นเจ้านายหัวของคุณ คุณเป็นผู้จัดการความคิดของคุณ คุณสามารถเปลี่ยนได้ เลือกความคิดที่จะให้ผลลัพธ์ที่คุณต้อง ชีวิตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเองในการควบคุมความคิดของคุณ คุณสามารถฝึกฝนและเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังความคิด คุณสามารถใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และคุณยังสามารถมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนอื่นได้อีกด้วย ความคิดของคุณส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งจะส่งผลต่อการกระทำของคุณตามความคิดเหล่านั้น และความคิดของคุณยังส่งผ่านไปยังจิตใจคนอื่น และส่งผลกระทบต่อผู้อื่นด้วย เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับความฝันและเป้าหมาย คุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิต ซึ่งอยู่ในฐานะที่จะช่วยให้คุณบรรลุความฝันได้ ความคิดที่ทรงพลังส่งผลต่อชีวิตของคุณและส่งผลต่อชีวิตของผู้อื่นด้วย ระวังสิ่งที่คุณคิด เมื่อคุณคิดเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า พลังอันยิ่งใหญ่นี้จะช่วยทำให้ความคิดของคุณเป็นจริง ใช้จินตนาการของคุณเพื่อสร้างภาพในจิตใต้สำนึกที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ ใส่ความรู้สึกถึงความสำเร็จลงในภาพจินตนาการเหล่านั้น ทำการสร้างภาพเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยความสนใจและความเชื่อที่จะเกิดขึ้นจริง จิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับจินตนาการเหล่านี้เป็นประสบการณ์จริง เพราะมันไม่ได้แยกความแตกต่างระหว่างประสบการณ์จริงและประสบการณ์ในจินตนาการ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ และสร้างโอกาสใหม่ให้คุณ เพื่อทำให้ความเป็นจริงของคุณตรงกับภาพในจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ความสนใจกับความคิดของคุณและผลกระทบที่มีต่อชีวิตของคุณ มุ่งความสนใจไปที่ความฝันและเป้าหมายของคุณ ดูแลเอาใจใส่ และทำให้เกิดความชัดเจนในชีวิตของคุณ ความคิดและจินตนาการของคุณเป็นตัวกำหนดว่าคุณล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ พยายามปฏิเสธความคิดแง่ลบ ให้มีแต่ความคิดที่นำผลดี ความสุข และความสำเร็จเข้ามาในจิตใจของคุณ ความคิดของคุณจะกลายเป็นความจริงของคุณ คุณสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้มากขึ้นเมื่อคุณรู้วิธีควบคุมมัน และวิธีใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณมีคือ พลังแห่งความคิดของคุณ ปลุกพลังแห่งความคิดในตัวคุณ แล้วออกเดินบนถนนแห่งอิสรภาพและความสำเร็จ